ใครที่คิดแบบนี้ใช้กรองถูกๆก็พอแล้วใช้น้ำมันเครื่องเกรดดีๆกรองยี่ห้ออะไรก็เหมือนกันเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องไม่เปลี่ยนกรองได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วคุณจะเปลี่ยนความคิดแบบเดิมๆกับผมช่างมนุษย์ผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซล กรองน้ำมันเครื่องมีไว้กรองสิ่งสกปรกที่ปนอยู่ในน้ำมันเครื่องไม่ให้เข้าไปเสียดสีในเครื่องยนต์จนเกิดการสึกหรอเทียบง่ายๆก็เหมือนน้ำที่เรากินเข้าไปนั่นแหละก่อนที่จะกินเราก็ต้องกรองให้มันสะอาดซะก่อน เป็นไงเห็นภาพไหมจริงๆแล้วกรองน้ำมันเครื่องของรถอีซูซุทุกรุ่นจะใช้กระดาษกรองแบบเดียวกันต่างกันที่เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เราจะเปลี่ยนแค่ไส้กรองที่เป็นกระดาษเปลือยสีเหลืองอย่างเดียวเพราะเสื้อกรองอยู่ที่ตัวรถแต่เครื่อง สองพันห้าร้อย กับ สามพัน ต้องเปลี่ยนทั้งเสื้อกรองแบบนี้ครับแน่นอนครับว่าพอเป็นแบบนี้จะรู้ได้ยังไงว่ากรองแบบไหนดีแบบไหนไม่ดี เพราะงั้นวันนี้เราจะมาผ่าอันนี้กัน ก่อนจะพามาดูว่ามันทำงานยังไงบนฝากรองจะมีรูเล็กๆรอบๆตรงนี้เป็นทางให้น้ำมันเครื่องไหลเข้ากรองพอน้ำมันเครื่องไหลเข้ามาในกรองแล้วจะถูกกระดาษกรองดักพวกสิ่งแปลกปลอมที่ปนอยู่เช่นเขม่าหรือเศษโลหะเล็กๆแล้วน้ำมันเครื่องที่ถูกกรองก็จะไหลเข้าไปในแกนกลางเพื่อส่งไปหล่อลื่นเครื่องยนต์ทีนี้พอใช้กรองไปนานๆกระดาษกรองจะเริ่มตันน้ำมันเครื่องก็จะไหลผ่านได้น้อยลงยิ่งถ้าใช้เกินระยะแล้วกรองมันตันจนน้ำมันเครื่องผ่านไม่ได้เลยน้ำมันก็จะไปดันให้บายพาสวาล์วหรือ safety valve เปิดถ้าเป็นแบบนี้น้ำมันที่ไหลเข้าเครื่องจะไม่ถูกกรอง ทีนี้ซูมมาใกล้ๆซูมมาซูมมาซูมมาเฮ้ย ถามว่าเวลาขับรถจะรู้ไหม ว่ากรองมันตัน ไม่รู้ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ ถึงกรองจะตันน้ำมันก็ไหลเข้าเครื่องเหมือนเดิมอยู่ดีแต่ไหลผ่านทางบายพาสวาล์วเป็นน้ำมันเครื่องที่ไม่ได้กรองอย่างที่บอกไปไงแล้วที่คิดคิดกันว่าซื้อกรองอะไรก็เหมือนกันนั่นแหละมันจริงไหมมาดูกันวันนี้เรามีกรองหลายๆอัน หลายๆคนเข้าใจว่าอะไหล่แท้ห้างมีแค่ยี่ห้อเดียวแต่จริงๆแล้วมีสองยี่ห้อคืออะไหล่แท้อีซูซุและอะไหล่แท้ตรีเพชร เราตัวนี้มาเป็นกรองแท้ตรีเพชรที่ราคาถูก อย่างแรกที่เห็นเลยสีกระดาษกรองไม่เหมือนกันอันนี้ไม่ได้มีผลกับการใช้งานนะครับ ส่วนสปริงข้างบนเนี่ยมีไว้ดันไส้กรองกับแผ่นยางให้ติดกับฝากรองแต่ละอันก็เหมือนกันรูปแบบอาจจะแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นสปริงขดสปริงแผ่น แผ่นยางอันนี้คือยางกันการไหลกลับหรือ anti drain back valve มันจะเปิดให้น้ำมันผ่านเข้ากรองตอนที่เครื่องยนต์ทำงานและกักน้ำมันให้อยู่ในกรองตอนดับเครื่องเพื่อให้มีน้ำมันเครื่องเหลือพอที่จะหล่อลื่นเครื่องยนต์ทันทีที่สตาร์ทอีกครั้งป้องกันเครื่องยนต์สึกหรอโดยแผ่นยางที่ดีจะต้องแนบสนิทกับฝากรองและยางก็ต้องไม่บางเกินไปเพราะมันจะขาดง่ายเนี่ยของตรีเพชรซีแนบสนิทอย่างตัวอื่นๆมียางเหมือนกันแต่อาจจะไม่ค่อยแนบสนิทและค่อนข้างบาง บายพาสวาล์วจะอยู่บนนี้ อันนี้สำคัญมาก สปริงของบายพาสวาล์วเนี่ยถ้าอ่อนเกินไปกรองตันนิดหน่อย วาล์วก็เปิดให้น้ำมันเครื่องผ่านละน้ำมันเครื่องก็จะไม่ถูกกรอง แต่ถ้าวาล์วแข็งมากแล้วกรองตัน วาล์วจะไม่เปิดทำให้น้ำมันไปหล่อลื่นเครื่องยนต์ไม่พอ ทีนี้แหละครับเครื่องยนต์พังแน่นอน ดังนั้นค่าความแข็งที่เหมาะสมควรเป็นเท่าไหร่ ก็ต้องทางผู้ผลิตนี่แหละ ถึงจะรู้ว่าวาล์วต้องเปิดตอนไหน ตอนไหนไม่ต้องเปิด มาดูที่กระดาษกรองมั่ง อย่างอันเนี้ยใช้แค่กาวแปะไว้ ใช้ไปนานๆกาวอาจจะหลุด พอกระดาษมันหลุดออกจากกัน น้ำมันเครื่องก็จะเล็ดลอดผ่านไปโดยไม่ถูกกรอง มาดูกรองน้ำมันเครื่องของตรีเพชรเห็นไหมว่ารอยต่อใช้แผ่นโลหะยึดอย่างแน่น แต่ถ้าใครไม่เชื่อ ผมจะพิสูจน์ให้ดูว่ามันแน่นแค่ไหน เห็นไหมมันแน่นมาก ต้องดูทั้งความสูงความยาวความหนาพื้นที่เยอะกว่าอายุการใช้งานก็จะมากกว่า ข้างบนและข้างล่างของกระดาษกรองจะใช้กาวยึดไว้กับโครงของกรอง บางอันกาวก็น้อยมากถ้าโชคดีกาวแน่นก็ดีไปแต่เกิดโชคร้ายกระดาษหลุดขึ้นมาน้ำมันไม่ถูกกรองแล้วนะ ส่วนชิ้นนี้คือกรองน้ำมันเครื่องของตรีเพชรจะเห็นว่ากาวกระจายทั่วถึงทุกรอยพับแบบนี้กระดาษยึดแน่นแน่นอนพอเอากระดาษกรองออกหมดก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือแกนที่น้ำมันเครื่องไหลผ่านเข้าไปในเครื่องยนต์แล้วลองดูนะกรองบางชิ้นเจาะลงมาไม่ดีมีเศษเหล็กติดอยู่ที่ขอบเศษเหล็กเนี่ยอาจจะหลุดออกมาแล้วปนไปกับน้ำมันเครื่องเข้าไปที่เครื่องยนต์ได้กรองตรีเพชรเห็นไหมเนียนกิ๊บ ผ่าให้ดูแบบนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะตัดสินใจได้แล้วก็น่าจะเลือกกรองดีๆให้กับรถตัวเองนะครับแต่ถ้าใครตัดสินใจยังไม่ได้เดี๋ยวผมตัดสินใจให้กรองน้ำมันเครื่องตรีเพชรมีการทดสอบคุณภาพและความทนทานไม่ว่าจะเป็นคุณภาพการกรองซึ่งกรองเศษโลหะเขม่าที่เล็กมากๆเล็กพอๆกับฝอยละอองเวลาจามวาล์วบายพาสอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าจะเปิดตอนที่มีแรงดันตรงกับค่ามาตรฐานตามสเปครถอีซูซุและสุดท้ายเรื่องของการทดสอบความทนทานพูดให้เข้าใจง่ายๆกรองทนแรงดันได้มากกว่าแรงดันลมยางที่เราเติมกันทุกวันถึง สามจุดเจ็ด เท่าส่วนเสื้อกรองทนแรงดันได้ แปดจุดเจ็ด เท่าเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ากรองน้ำมันเครื่องมีอะไรมากกว่าที่เห็นหลายคนอยากประหยัดเลยซื้อของถูกแล้วใช้วิธีเปลี่ยนบ่อยๆให้เครื่องยนต์สะอาดซึ่งเป็นความเชื่อที่ทำให้เสียเงินไปเปล่าๆหรืออีกแบบหนึ่งคือไม่เปลี่ยนกรองเลยเปลี่ยนแต่น้ำมันเครื่องไปซื้อข้างนอกก็ไม่รู้จะได้ของคุณภาพแค่ไหนแล้วอย่าลืมว่าเวลาไส้กรองตันคุณไม่รู้นะแรกๆรถก็ขับได้ปกติมันไม่ได้เห็นผลทันทีแต่พวกเศษต่างๆที่ปนในน้ำมันเครื่องจะสะสมเรื่อยๆเป็นผลเสียกับเครื่องยนต์ในระยะยาวอนาคตคุณจะต้องเสียทั้งเวลา เสียเงินซ่อมอาจจะต้องยกเครื่องโอฮอนนี่ไงกรองตรีเพชรที่ใช้แล้วยังคงสภาพไม่เสียรูปเวลาเปลี่ยนกรองก็ต้องนึกถึงคุณภาพกับอายุการใช้งานด้วยบางกลุ่มคิดว่าซื้อถูกๆแล้วเปลี่ยนกรองบ่อยๆดีกว่าเปลืองนะเพราะการเปลี่ยนบ่อยก็ไม่ได้ทำให้สะอาดขึ้นและก็ต้องจ่ายค่าน้ำมันเครื่องทุกครั้งที่เปลี่ยนกรองอีกด้วยมาดูราคากันบ้างอันนี้ไฮไลท์เลยเทียบกันตรงๆถ้าใช้ สองหมื่น โลเท่ากันยี่ห้อแรกใช้งาน ห้าพัน โลราคาหนึ่งร้อยบาทถ้าวิ่ง สองหมื่น โลก็ต้องเปลี่ยนสี่ชิ้นตกราวสี่ร้อยบาทยี่ห้อที่สองใช้ได้หมื่นโลราคา หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทก็ต้องเปลี่ยนสองชิ้นตก สามถึงสี่ร้อย บาทมาดูกรองแท้ตรีเพชรใช้ได้ สองหมื่น โลราคาแค่สองร้อยสามสิบบาทเห็นปะของแท้ตรีเพชรถูกกว่ายี่ห้อทั่วๆไปอีกด้วยซ้ำถ้าอยากสบายใจได้ของดีชัวร์ก็เข้ามาที่ศูนย์ให้เราดูแล นอกจากจะได้ของแท้แล้วยังได้รับประกันหกเดือนหมื่นโลไม่งั้นจะเข้าตำรา เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย สำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้กันไปไม่มากก็น้อยนะครับผมช่างมารุตผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์และผู้ชนะตำแหน่งพนักงานหน้าตาดี ประจำอีซูซุขอลาไปก่อนสวัสดีครับ